สบายดีจ้ะพี่น้อง สวัสดีนะคะ มาหาลุยป่าก่อน ใส่มีอยู่บ่
ปลาซิวใหญ่ แม่ นี่
อย่าพาลง
มันตายบ่ มันคือตาย
อย่าพาลง
สบายดีพี่น้อง เฮามาจูบป่านะคะ ลุยปลาข่อน มันลงฮอยตีนวันละปลาน่ะ สูบไปมันเกลี้ยงดู ใส่น้ำนะ มีเส้นนี้
ตรงนี้นะ
มันไปเบิดระเบิดจักปลานะ ได้ฝั่งนี้ก็มีน้ำ
เก็บตลอด ตากแดด
คงได้ตากแดดไว้ ปลาเข็งใหญ่
ได้ปลาเข็งใหญ่
ปั๊มน้ำกับปั๊มน้ำน้อย มาเด้อจ้าพี่น้อง จะมาลุยป่า เด็กๆกำลังลุยป่า สบายดีป้าลุงดู
สบายดีป้าลุง
เกี่ยวเขาเลย นี่บ่ปลาข่อน เอาปลาซิวนะไปหมก โอ้ย ใส่ปลาละตา ใส่ปลานะ
ใกล้
กดสิลุย
เวลามันแห้งก็ลูกจะลง
มีน้อยเดียวเลยมั้ง มันมาข่อนอยู่ในนี่ ลุยหาปลาข่อนจ้า มีอยู่บ่คะ ลุยหาปลาข่อนกลางแดด จะพาลงให้ปลาซิวมันลอยมาก่อน กันจะปลาซิวไปหมกนี่ เปิดทางมันมา กวาดทางมันมา เออ เนี่ยปลาซิวไปหมก ปลาไปใส่เบิดจ้ะ มันจะปลาเข็งบ่ มาเด้อจ้าพี่น้องจ๋า มาหาปลาข่อนไปปิ้ง
แม่ปลาปิ้งเบิด
มันเริ่มไหลมาก้อนกันแล้ว
ปลาขาวไปปิ้ง ขาวหมก
ลิ้นแห้งกันเจ้า ใส่ปลา สบายดีจ้าพี่น้อง สบายดีตอนเที่ยงนะคะ พากันมาลุยปลาขอน เด็กๆกำลังลุยปลาขอนอยู่จ้า สูบน้ำเอาปลาขอนนาลุ่มไฮ่สุดท้ายพี่น้อง เกี่ยวข้าวก็สิแล้วแล้วแหละ เหลือบ่หลาย เหลือหนึ่ง สอง และนาสองไฮ่จ้า ข้าว 12 แซ่บกว่าข้าว 12 เนี่ย ได้ปลาปลาแล้วตะ ลุยป่าอยู่จ้ะ จะเหยียบบอนมันดูติ ก้มตกเอา โอ้ย ก้นก็สิออกเพราะก้น ใส่ โอ้ย ปลาซิว ปลาซิวนี่เตี้ยสวีมาตักเอาไปหมกนะ ไปยัง
ไป
เอาขูดตัวนั้นไปก่อน
ถ้วยนะ ถ้วยตักใส่กระตา เอามาเอาถ้วยนะ
เออ ตักปลาซิวไปหมกนี่นะ ไปตะมันแถมหมกปลาซิวนี่ โอ้ย เซลๆอยู่
กินปลาเข็งกิน
ไป พูดปลาคอปลาเตี้ยจะปิตะ โอ้ย ปลาขาวนะ มันจะปลาขาว จะ จะ
โอ้ย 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 แม่ แม่ โอ้ย สองตัว
ไป จะปลาขาว เอาไป ลัด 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 ลัด
เขาไปแล้วแม่
ทางใดเลย
แม่ เขาก็ไป แม่ แม่ ไปแล้ว ไปแล้ว
ยุมเอา ยุมเอา
ก็ไปไวแท้ แห้งเลย ไป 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 ตัวนี้
ปลาขาว
มีสองตัว สามตัว
ยุมเอา จับตัวน่ะเร็วๆ โอ้ย
โอ้ย
เบิ่งแน่
โอ้โห มันได้ปลาเข็งไง
มุนขี้ตั้งขี้ตมหนักคักหนักแน่ จนมุน ปาดควายแมบขี้ตม
จ้อย มึงอย่าเฮ็ดคักเลยเด้อ เสือไปซื้อลงมาเด้อ
ปลา
ผัดขาวของปลาแปะ เฮียนผัดขาวมุนนะ หลุมผัก จ้อย
มีแต่ตักขาไปตับปิ้ง
เอามัน ปลาซิวเอาเบิดแล้วไปเฮ็ดสมปลาแปะ
ปลาซิวเป็นตะมุก
สมปลาแปะ
เนาะ สดๆ เห็ดสมปลาแปะ บ่ได้กินโดนเลยเด้อ สมปลาแปะเด้อ
กินมื้อนี้แหละ
เดี๋ยวไปกินเลยเด้อ
ปลาซิวอ้วน
ขาวหมุน
ปลาซิวอ้วน
ไอ้ดำสูบน้ำมันลงมาไปจูบ
มันหมุนลงไปเนาะ
โอ้ยอยู่พี่ปลาซิวนั่น ปลาซิวอ้วนอยู่ตรงพี่มองพี่ว่าเคยได้ตัว
โอ้ตีน่ายากโกงพี่
ก้อนๆก็อยู่ป่านะ
มาเอาแม่ปลาซิวเขาจะ
ตัวใหญ่ที่ปลาซิวนะ ที่ตัวมันงาม
โอ้ยส่งในส่งพิษประจักมานี่
กวดเอา
เทิงมันจะมีเยอะ
เอาให้หมดเลย
มีสวิงนะ
อีดำมันจะเอาก่อนทิ้งลงมา
แม่แม่ปลาตัวนึง ไปไปไป
แบตกระเบิด ปิดเครื่องเองอีก
โอ้ได้แล้ว ได้แล้วตัวใหญ่
คุณได้แล้วตัวใหญ่ได้แล้วตัวใหญ่
ตัวอ้วน ตัวอ้วนก็มีตัว
ตัวนี้เหรอ
โอ้ยจะโก
ออกนะ
ทำเขาบักตาก็ได้เด้อ เอามาให้เจาะใจ ตะขอจะละมึงอยู่
รถถึงเนาะ
คือบอกเห็นคือเป็นปลารดเนาะ
ดูผู้ใหญ่ละตายแท้
ปลาซิวหลาย
ปลาอ้วน
ได้ปะตะ
ปลาอ้วน
ใจ
ได้แล้วตัวใหญ่อมไปใส่เบิกปลาซิวคนนี้ได้หลายหนูปลาซิวตรงนี้ให้ก็ได้ เอาหยัดไปทำแล้วเขาก็
จะทำ
เออหมูมีแนวใช่
จะทำมึงนะ
ปลายังสนิทนะ นี่
โอ้โห
ในตีน นี่
ปลาซิว
นี่ตัวนี้นี่
เยอะก็ขอน้อยมันก็ซนแล้วเนาะ
ไง
แรงจะสิขึ้น
เห็นแล้วเห็นแล้วอุ้ยอุ้ยปลาอ้วน
ปลาซิวนะแตกแต่แซว
นี่ได้ปลาคอใหญ่
ง่ายบ่ปลาคอใส่เดียวก้อยกันง่าย แตกสดๆอยู่ปลาซิวนะ ปลาหลายปลาซิว แตกสดๆ
ได้
เขาเล่น
พากันลุยน้ำก่อน
ปลาขอมันก็มีด้วยนะมันก็ตามจะลุกนะ ตามห้อยตีนี่
มันหมุนลงแล้ว
โอ้ยได้ปลาเค็งนะ นี่นี่
ไป ไป ดิ้นแห้งแต่เปื้อนหมดเลย
นี่ให้ได้ปลาเค็งแม่ พ่อพ่อ ใช้ขุนะ ให้ได้ปลาเค็งกับปลาขอ
มันสิลุยขี้ตม นี่สามสิลุย
ลุยและปลาเค็ง ปลา ลุยและ แม่น้ำหัว
หมุนอีปุ้ย ปลาดุกคือบ่มีแล้ว แล้วปลา นาลุงจางบ่มีปลาบ่ ปีก่อนปลาดุกกระดอกกระเดียที่ปีก่อนนะ ป้า มาแต่ไสนะ ผู้ลุยคักลุยแหน่ทางพุ้นนะ นั่งเก็บคักแหน่ เก็บปลาซิวบ่ตะ เก็บเอาปลาซิวบ่ คือนั่งคักแท้
บ่คอพี่หามเด้อ จ้อย
โอ้ย เต็มหมดแล้วนะ
มา มาจะลุยหนอง ลุยตม ลุยโคลน
บ่ ปลาเข็งนะ
คือถ่าย
ปลาขอด
มันจะแข็ง
จะ
ถ่ายมาลง
นี่ หมุนเข้าไปยังในนั้นนะ ดึงขึ้นในศกนะ
เกะลูก
กดแห่งน้อยแห่งจ่อย ลุยขี้ตมแล้วไปล้างใส่บัดนี้
ห่วยหมดแล้ว
<laughs> ลุยขี้ตมแล้วไปล้างซะบัดนี้ ลุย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 จ้า หมุนหนองจับปลา มาดูน้องตี้น้องตาจับปลาจ้ะพี่น้อง
ได้ปลาค่อ
ใส่
นี่
ปลาค่อน้อย แต่ปะตะ ได้จักโตแล้ว ได้จักโตละปลาตะตะ
ได้แล้ว ได้แล้ว ได้แล้ว
ใส่ปลาได้จักโต
ได้ปลาเข็งหาโต
ปลาเข็งห้าโต
ปลาเข็งอะ
ในปลากองเต็มอยู่ สวดเอาปลา
เที่ยวนี้มีแต่ปลาอ้วน
บ่ ปลาซิว
ปลาคือตัวใหญ่แท้ ใหญ่แฮงกว่าปลาขาว
ปลาใส่ตัวใหญ่นะ นี่ตัวน้อยๆกว่าตัวใหญ่
ไปห้ามพีนกะ
นี่ตัวดีได้ซะ ปลาขาวน้อยนะแม่ นี่
เห็นแล้ว เห็นแล้ว
เห็นปลายัง
นี่ปลาค่อ
ปลาเข็ง
เออ ปลาเข็ง
เข็งมันลงขี้ตม มือหยุมเอา มือหยุมเอา ซ้ำหนึ่งบ่เห็นเพิ่น เพิ่นหมุนขี้ตมอยู่ อันนี้ก็สะเอาปลาซิวค่ะ แต่พอเห็ดระเบิดสบปะแปะนะ ปลา เราจะลงไปล้างอยู่ห้วยนะ
ลงไปล้างอยู่ห้วย มันจะเห็นปลา
<laughs> มีแต่ขี้ตม
ตอนนี้เล่นขี้ตมไปก่อนจ้า
เล่นขี้ตมไปก่อนนะคะ ชูดปลาหรือขี้ตมคะนี่คะ โอ้
จามปลา
เอาปลาข่อก็สิประมาณนี้แหละค่ะพี่น้องค่ะ ทั้งขี้ตมทั้งอีหยังมุนปุ้ย พวกปลาข่อ สองถัง เราไปดูถังนี้ก่อน ปลาเข็งก็ได้หยุมเอา โอ้ ได้หลายเติบเลยนะ
ปลาซิวหลายเนาะ
ปลาซิวเผ็ดสบปะแปะ เดี๋ยวอีกจักหน่อยเราค่อยลงไปเล่นน้ำห้วยกัน แล้วปาต้าเล่นน้ำห้วยปาต้า เย็นแท้น้ำห้วยยามนี้เนาะ ลุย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  น้ำสะปัดใสแท้เด้ นี่ปลาค่อ ปลาค่อ ปลาค่อ คุณปลาไปดิ
ปลาค่อนี่นะ
กูปลาได้ดอก ปึ๊บ
ไม่ใช่เด้
เดอยู่ตีนพี่
โอ้ย
อาบ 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 อาบน้ำนะ
อันนี้อาบ
ปีนี้บ่ได้เอาแนวดักกุ้งมาใส่ เอาปลาไปเฮ็ดปลาแดก ขาดไปได้แนวดักกุ้งก็ได้
แกะออกไหม ส่งเสื้อในย่องไหม
แกะสักกับเตือดูส่งนะพี่น้องคะ ตอนนี้ก็อยู่ที่ห้วย น้ำห้วยยามนี้ก็สิใสสิเย็นนะคะ รอบข้างสิมีกอหน่อไม้ นี่
น้ำใสกลายเป็นน้ำขุ่นแล้ว
<laughs> ใสอีหลีนะน้ำห้วยเนาะ
นี่
ใสเป็นตาใสนะ มันเต้นออก
มันเป็นแนวล้างเนาะ
เต้นออกแล้วเต้นออกตัวหนึ่ง โอ้ย ปลาดุกแต่ว่า คนเป็นคนมาปลาดุกเห็ดมือเลยเถอะ
เฮ้ย มาเทใส่รวมกันนี่เฮ้ย ล้างเธอหน่อยเอา
เต้นเก่งแต่ปลาข่อมันเต้นเก่ง
พลอยล้างแล้วเดี๋ยวให้ยายพลอยเท
ซาสกัดตานะ
เอาสักอย่างห่อหน่อย
มันเต้นออกปลาข่อ
ให้มาเทรวมกัน
เต้นออกสวดๆนะคะ
นี่ ย่องเดี๋ยวว่าเสื้อนั่น
นี่ให้ได้กี่เฟือง
แกะออกลูกส่งนะ แกะออก เอาเสื้อนั่นมาย่องออก
เดี๋ยวเอาปลาซิว
นี่ใส่น้ำนะ
สามสิเลือก
มันจะต่อเฟืองบ่เป็นหยัง จิบจิบ
กวาดใส่ติ
ไข่กับปลาใหญ่ได้เป็นปลาซิว
คือสมปะแปะ
เป็นตะมก เออสมปะแปะ
แซ่บกว่าปลาใหญ่ปลาคอเนาะ
ใส่มะเขือน้ำ
นกมันหาย
อ้าว เดี๋ยวมันตายมันสดนะปลาซิวยังเสร็จไหน
เราจะอาบเนาะน้ำหัว
ใส่อะไรน้ำหัวสะบัดใส่เห็นไหม
เย็น
เออเพิ่นเอาฮอตขี้ดึงอันนะ
เพิ่นกวดเอาเดี๋ยวกวดเอาขี้เหงื่อกวดเอากวดเอา
มุดนะแม่มุดนะแม่หัวนั่น มุดนะแม่หัวนะลูก
ปลาใหญ่ก็ออกต่างหาก
ไปนั่งเลือก นี่นั่งไปนั่งเลือกแล้วก็บักไคร่
ทีเดียว
นี่ปลาซิวค่ะพอดีมกแสบ ไอตัวใหญ่ๆ
เรือปลาคอปลาดุก
สมปลาแปะ
ล้างสะก้อนจึงเลือกออก
เดี๋ยวจะไปเลือก
มันสิโดด
เอาแยงเอาอันนั้นแหละ
สิโดดเด้อปิด
เอาปิดแล้วก็ย่อๆอันนี้
ปีนี้ใครกับปีแรกปีแรกบ่ได้กินปลา
ปีกอดแต่ปลาลายปลาดุกปลาดุก
ร้านใหญ่ประทานปลาคอเนาะ มันหักกับไข่เลย แต่ว่าหน้าแรกเริ่มไข่ ใหญ่ประทาน
โอ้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 
เต้นเอาบทซะเนาะ
ป้า
อีเครื่องกระตานะคะบ่ได้น้อยๆอู้ปลาเค็งเป็นตะมันอีหลีปลาเค็งตัวใหญ่ๆ
ป้าทำสิปิง
มาแล้ว
จามจ้าจาม
บ่เป็นตะมันปลาเค็งน่ะปิ้งกินกับตำหุ่งก็สิคัก
อ่ะ
จ้า
เอาคือบ่เลือกเอาปลาใส่ปลากลมนะ
เออฮะนะ
เออเอาปลาซิวออกต่างหาก
มันอันนั้น
ปลาเค็งมีแต่ตัวพอดีปิ้งพี่น้อง
ตัวนี้หน่อยเนาะได้หลาย
นี่เครื่องกระตา
เอาน้ำมาใส่หน่อยกว่า
เฮาและเป็นคนหาหลายกว่า
เอาน้ำ
น
ปลาคอมักได้หลาย
ี่
ได้อยู่จ้ะได้ปลาคอ
โอ้ยนี่นะปลาคอมันข้างนี่ไงจ้ะ
โอ้ยปลาคอที่ใหญ่ ปลาคอสีขาวเออ
โอ้ยบ่ได้
ขึ้นปลาขึ้นไปกินข้าวพอแล้วซอยนอกนะ
งาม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 
อันนั้นไม่ช่างอันนั้นก็ได้
นี่แล้วแต่ไปเรียก
นี่มันคือ
ว้าวไม่ช่างก็ได้
ปลาขาวสวยๆนะคะ
ไอ้ปลาแดกก็เป็นไว้ได้เนี่ย
เออปลาแดกปลาซิว
สามเขามาใส่ อันนั้นเอาปีที่แล้วเหมือนมันเพเบิดแล้วบ่
ดอกไม่ขาด
กันบ่เพมาใส่เอาปลาปีก่อนนะม่วนๆสั่งมาใหม่บ่ใส่กุ้งเอาปลาเนี่ยจ้ะพี่น้องจ้าเสร็จแล้วก็จะกลับแล้วนะคะ
ดี
เมื่อนอนบ้าน
ลุย
นี่ค่ะไป
ไปกันมือกันมือแล้ว
ติดตามตอนปีกหมด
เชือกก่อน
ไปเมื่อใส่เสื้อเร็วๆ
ส้มเชือก
พี่น้องจ้าสิฝากบรรยากาศไว้ซ้ำนี่จ้าอยู่ที่ลำห้วยขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะคะ ไปหาตำสดตำกินก่อนกลางทุ่งนาพี่น้องบรรยากาศดีๆ
กิน
สบายดีเด้อจ้า
อยู่นา
กินอยู่ไหนาเนาะ
กินอยู่เทิง
เทิงใจ
เทิงเถียง